มาแล้วมือถือรุ่นใหม่ realme GT โทรศัพท์มือถือเกมมิ่งสเปคแรงมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 888 จอลื่นไหลระดับ 160 Hz แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 125 วัตต์ Sony Xperia 10 Mark 3 โผล่บน Geekbench ว่าใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 765G พร้อมกับ RAM 6 GB สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง IT กันเป็นประจำทุกๆวันนะครับ ในพูดข่าว IT ครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้จะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ realme GT เป็นโทรศัพท์มือถือที่หลายคนอาจจะไม่รู้จักหรือเปล่ามาอัปเดตกันด้วย และก็มือถือรุ่นใหม่จากชาวอารยธรรม Sony ครับ แต่ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกนะครับหลังจากเมื่อไม่นานมานี้ผู้บริหารจากค่าย Realme ได้ออกมาเปิดเผย ว่าจะมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือเรือธงรุ่นใหม่อย่าง Realme Race นะครับ ซึ่งล่าสุดมีแหล่งข่าวได้ออกมารายงานว่าเจ้าตัว realme Race เนี่ยจะใช้ชื่อว่าตัว realme GT นั่นเอง ซึ่งเขาจะมาพร้อมกับสเปคบางส่วนที่หลุดออกมาด้วย Digital Chat Station แหล่งข่าวหลุดขาประจำของเรานะครับได้มีการโพสต์ข้อมูลเพิ่มเติมบนสื่อสังคมออนไลน์ในประเทศจีนหรือ Weibo ว่าเจ้าตัว realme GT จะเป็นชื่ออย่างเป็นทางการของตัว realme Race ซึ่งสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกในตระกูล realme GT Series นอกจากนี้แหล่งข่าวยังบอกอีกว่าตัว realme GT นี้จะเป็นโทรศัพท์มือถือสายเกมมิ่ง และก็มาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวแรงอย่าง Snapdragon 888 สำหรับรองรับค่า refresh rate ที่สูงถึง 160 Hz ด้วย อาจจะมีแบตเตอรี่สูงที่ 5,000 มิลลิแอมป์และรองรับการชาร์จที่เร็วถึง 125 วัตต์ ซึ่งเป็นกำลังที่แรงที่สุดในการชาร์จแบตเตอรี่ในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่เพียง 5 นาทีเนี่ยก็สามารถที่จะได้แบตเตอรี่ 41% ไปแล้ว และใช้เวลาเพียงแค่ 20 นาทีแบตก็ปาไป 100% ครับ เมื่อไม่นานมานี้ realme GT ได้ปรากฏบนเว็บไซต์ Tenna หน่วยงานควบคุมโทรคมนาคมดูแลกิจการในประเทศจีนทำให้เห็นถึงดีไซน์และสเปคบางส่วนของตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน realme GT รุ่นนี้ครับ เขาจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 6.8 นิ้วรองรับความละเอียดในการแสดงผลบนหน้าจออยู่ที่ 2K แล้วก็มีสัดส่วนการแสดงผลอยู่ที่ 20:9 ทางด้านซ้ายของตัวเครื่องจะเป็นปุ่มการปรับระดับเสียง ในส่วนปุ่ม power จะอยู่ขวามือครับ ในด้านของกล้องบ้างตัว realme GT จะให้กล้องหลังมา 3 ตัว กล้องหลังเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซลให้มาถึง 2 ตัว และจะมีกล้องเซ็นเซอร์ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล 1 ตัว ควบคู่กับ LED flash ในส่วนของกล้องหน้านะครับที่เป็น punch hole ที่อยู่ด้านหน้าบนซ้ายของหน้าจอนะครับ ภายในของตัวเครื่องมาพร้อมกับ GPU Adreno 660 RAM 12 GB มาตรฐานใหม่ LPDDR5 มีหน่วยความจำ 3 รุ่น 128 256 และ 512 GB จะมาพร้อมกับระบบ Realme UI 2.0 บน Android 11 สำหรับราคาและการวางจำหน่ายของตัว realme GT ยังไม่มีข้อมูลออกมาเพิ่มเติมนะครับ แต่ในเบื้องต้นมีรายงานว่าสเปคแรงขนาดนี้เนี่ยการเปิดตัวราคาก็อาจจะประมาณหมื่นไปปลายๆได้ประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะเปิดตัวในช่วงมีนาคม ยังไงถ้าหากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ เอาใจใส่อารยธรรม Sony กันบ้าง Sony Xperia 10 Mark 3 สมาร์ทโฟน Sony ที่มีลุ้นเปิดตัวในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ปลายเดือนนี้ พร้อมกับมีข้อมูลหลุดออกมาเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับ ล่าสุดได้มีการเอาไปทดสอบประสิทธิภาพบน Geekbench เผยให้เห็นถึงข้อมูลในเรื่องของชิปเซ็ตจะใช้เป็น Snapdragon 765G พร้อมกับ RAM 6GB ข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับ Xperia 10 Mark III อาจจะทำให้ชาวอารยธรรมหลายคนต้องแปลกใจเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากข่าวลือก่อนหน้านี้ Sony เลือกใช้เป็น Snapdragon 690 เป็นหน่วยประมวลผลของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ พร้อมกับสามารถรองรับเครือข่าย 5G แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในชื่อของ Rito ที่มีหลุดบนข่าวลือที่โผล่บน Geekbench นี้จะใช้เป็น Snapdragon Codename 765G แทน เป็นชิปเซ็ตรุ่นเก่าที่เปิดตัวในปี 2562 สื่อต่างประเทศอย่าง GSM Arena เองก็ประหลาดใจไม่น้อยครับ ก็คือก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าจะใช้ชิปเซ็ตอีกรุ่นหนึ่งที่รองรับ 5G แต่พอไปทดสอบบน Geekbench กับใช้ชิปเซ็ตรุ่นเก่าอีกรุ่นหนึ่งก็เลยแอบแปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะ ทำไมข่าวลือกับการทดสอบบนฐานข้อมูลเนี่ยชิปเซ็ตไม่เหมือนกันประมาณนั้น ประเด็นเรื่องของ RAM ที่แฟนๆ Sony หลายคนบ่นกันนะครับ ในตัว Xperia 10 Mark II ที่ให้มาแค่4 GB ในตัว Xperia 10 Mark III เนี่ยจะขยับขึ้นเป็น6 GB นะครับ ก็ถือว่าเป็น Mid Range รุ่นแรกของค่ายนะครับ ที่ประเดิมมาจำหน่ายในปีนี้เลยก็ว่าได้ มาพร้อมกับ Android 11 ตั้งแต่เราซื้อเครื่อง ซื้อไปแล้วไม่ต้องมานั่งลุ้นนะครับว่าจะรออัปเดตหรือเปล่า Sony ประเทศไทยได้มีการเปิดวางขาย Xperia 10 Mark II ในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2563 ในราคา 12,990 บาท สำหรับตัว Xperia 10 Mark 3 อาจจะเป็นผู้สืบทอดในรุ่นนี้อาจจะเปิดตัวในราคาเดิมคือ 12,990 บาทก็เป็นไปได้ หรืออาจจะแพงขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลฟันธงเมื่อไหร่เนี่ยว่าใช้ชิปเซตอะไรกันแน่ เราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และเปิดตัวเมื่อไหร่ไว้มาอัปเดตกันนะ และนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย